วันนี้ผมก็จะมาหาร้านอาหารกินตามใจผม วันนี้ขอตามใจแบบอร่อยอร่อยหน่อยละกัน มาผมพี่ผมเห็นร้านที่ผมอยากจะกินแล้วนี่เลยครับผมพี่สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอข้าวหมูแดงหมูกรอบใส่ให้ผมเต็มๆเลยเท่าไหร่ค่อยว่ากันใส่มาเต็มๆเลยพี่ โอ้โหพี่โคตรอร่อยครับผมเป็นเมนูที่ผมฝันมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ที่ผมอยากกินข้าวหมูแดงจานยักษ์
อันนี้น่าจะเวอร์
คนแถวนี้เขาแปลกๆไงไม่รู้นะ
ยังไงอ่ะ
ผมถือจานมานะผมเดินหาร้านอาหารกินเขามองผมเต็มเลยอะ
ก็แปลกไงมันไม่มีคนปกติถือจานนี้หรอกใช่
สวัสดีครับผมชัยมหาเทพกินสังหารทำไมผมถึงมีฉายานี้ได้น่ะหรอ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เริ่มแรกผมไม่ได้เป็นคนที่กินเยอะแต่ผมมีความฝันที่อยากจะเป็นนักกินระดับโลกผมจึงเริ่มฝึกกินตั้งแต่ปลายปี 2563 ผมต้องฝึกฝนอย่างหนักหน่วงในทุกๆวันเพื่อที่ตัวผมจะได้เก่งขึ้นพัฒนาขึ้นผมใช้ร่างกายตัวเองลองผิดลองถูกในการฝึกกินผมถวายชีวิตให้กับกีฬาการกินผมรักการแข่งกินเป็นชีวิตจิตใจแม้คู่แข่งจะเก่งขนาดไหนผมก็ไม่เคยหวั่นผมประมือกับนักกินมากหน้าหลายตาตั้งแต่นักกินระดับท็อปประเทศไทยไปจนถึงนักกินระดับโลกผมก็เคยกระทบไหล่มาแล้วยิ่งผมแข่งกินมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองแกร่งขึ้นไปเท่านั้นเส้นทางนักกินของผมไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบผมชนะมาเยอะแต่ก็แพ้มาเยอะเช่นกันทุกครั้งที่ผมแพ้ผมไม่เคยท้อถอยเพราะความฝันของผมมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ผมจะยอมแพ้ได้ง่ายๆเส้นทางนักกินในชีวิตของผมยังอีกยาวไกลยิ่งนักวงการกินจะต้องจารึกชื่อมหาเทพกินสังหารเอาไว้ถึงตัวผมจะเล็กแต่เรื่องกระเพาะผมไม่ยอมแพ้ใครทั้งนั้น ครับพี่ เอ้า ผมมากดตังค์ครับผมพี่เดี๋ยวนี้คือแบบไม่ให้ผมตั้งตัวเลยไหมคิดจะเปิดคือเปิดเลย แล้วมาเปิดตอนกดตังค์ด้วย
เรียวๆ
แม่ก็วันนี้ก็มากดตังค์ครับคุณผู้ชม ผมก็จะมาหาร้านอาหารกินตามใจผม คือหลายคลิปเราทำตามที่คนดูขอกันเข้ามาเยอะใช่ไหมพี่ วันนี้ขอตามใจแบบอร่อยอร่อยหน่อยละกันแล้ววันนี้จะเสียตังค์กี่บาท ผมไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าผมจะกินเยอะหรือเปล่านะ แต่ก็เอาจานยักษ์มา ก็น่าจะเยอะใช่ไหม <laughs> เยอะแน่นอน เดี๋ยวผมขอกดตังค์ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราไปหาร้านกินกันดีกว่าไหม
ได้
โอเคครับผมไปมาผมพี่ผมเห็นร้านที่ผมอยากจะกินแล้วนี่เลยครับผมพี่นี่ร้านนี้ร้านนี้สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอข้าวหมูแดงหมูกรอบใส่ให้ผมเต็มๆเลยเท่าไหร่ค่อยว่ากันใส่มาเต็มๆเลยพี่จัดมาเลยครับผมขอบคุณมากครับโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพี่ตอนนี้คือฝนสาดแต่ก็ยังหล่อนะยังหล่อเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเราไป <laughs> รอดูหน้าตาเมนูอาหารกันดีกว่าไปครับผม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eater Chai มหาเทพกินสังหารนะครับ
มาสวัสดีอะไรตอนนี้เนี่ย
อ้าวพี่เรายังไม่สวัสดีคุณผู้ชมเลยเราต้องสวัสดีหน่อยเป็นมารยาทครับผมอันนี้คือข้าวหมูแดงหมูกรอบตอนแรกกะว่าจะเอาแบบพออิ่มสักแบบ10เสิร์ฟพอเพราะว่าเป็นมื้อดึกกินแบบพออิ่มอร่อยอร่อยแต่เอาไปเอามาพี่ผมบอกว่าพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆเขาก็ตักแบบอุ้ยตักแบบตักไม่ยั้งอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกเขานะว่าจัดดีๆนะจัดให้สวยเหมือนหน้าตา
อ๋อ อ่ะ
เขาก็เลยแบบ <laughs> เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลใส่แบบไม่หยุดอ่ะผมไม่น่าไปชมเลยนะพี่นะ
ถามว่าสวยไหมสวย
สวย
จะเยอะไหม
แต่เยอะมากมาสงสัยเราเริ่มจะพูดมากกันแล้วมาคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเริ่มกินกันใครชอบเมนูอาหารแบบนี้นะครับผมหรือว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
เพื่อเป็นการเสียเวลาให้กดไลค์
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมเริ่มกินกันดีกว่าพี่ขอหมูกรอบกันเลยแล้วกันนะอุ้ยฉ่ำๆเลยนะหมูกรอบดูนุ่มนะผมจิ้มเข้าไปแล้วอ่ะ คำแรกเลยเข้าไปคือน้ำจิ้มหมูแดงของอร่อยมากกลมกล่อมมีความหวานนัวไม่เค็มอ่ะส่วนหมูกรอบคือเนื้อนุ่มหนังกรอบขอชิมข้าวหน่อยครับ ข้าวหุงกำลังดีไม่แฉะแล้วก็ไม่แข็งอยู่ที่ช่วงกำลังดีเลยมาหมูแดงครับผู้ชมหมูแดงครับ โอ้โหพี่โคตรอร่อยครับผมเป็นเมนูที่ผมฝันมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ที่ผมอยากกินข้าวหมูแดงจานยักษ์
เป็นไง อันนี้น่าจะเวอร์
<laughs> นี่คุณผู้ชมน้ำราดของหมูแดงนะฮะนี่คือแบบโอ้โหเข้มข้นจัดๆเลยอ่ะอร่อยมากเลยนะมีความแบบนัวหวานมีความแบบเหนียวไม่ใช่เหนียวงั้นนะเหนียวแบบอร่อยอร่อยอ่ะ อร่อย การกินแล้วไม่อ้วนเนี่ยคือไม่มีในโลกแล้วก็ไม่มียาช่วยหรือว่าตัวช่วยไหนที่มันทำให้กินแล้วไม่อ้วนการที่ผมกินแบบนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าผมทำ TikTok มาก่อนและผมมีความฝันที่อยากจะเป็นนักกินใช่ไหมแล้วคือการเป็นนักกินเนี่ยคือมันเป็นกีฬาครับผมกีฬาคำว่ากีฬาคือมันต้องออกกำลังกายพี่ใช่ถ้าผมกินเยอะอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผมจะกินแบบนี้ทุกเช้าเที่ยงเย็นไม่ใช่นะครับผมจะกินแบบนี้เฉพาะวันที่ผมถ่ายคลิปประมาณอาทิตย์ละกี่คลิปอะพี่เราถ่าย2ไหม2
อ่า
ถึง 3 ประมาณนั้นถ้าถามว่ามื้อเล็กๆมีไหมก็พอมีบ้างแก้ขัดไปแต่ว่าก็จะคุมอาหารให้แบบที่มันแคลไม่เยอะที่มันเอาง่ายคือไม่กินพวกมันเยอะหรือว่าพวกหวานมากอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
ผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากให้ทำแบบ Q&A พี่มันอยากรู้ว่าก่อนที่จะเริ่มต้นเป็นนักกินจุเนี่ยทำอะไรมาก่อนหรือว่าฝึกกินยังไงถึงจะเริ่มแบบกินเยอะได้อย่างนี้แล้วก็ดูแลตัวเองยังไงผมคิดว่าน่าจะมีเยอะอยู่นะถ้าอยากรู้ถ้าอยากดูครับผมคอมเมนต์มาเลยฮะเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามที่คนดูขอมาแล้วก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับผม มาผมพี่เหลือ2กอง
สองไหน
นี่ไงนี่ดูนี่ นี่ไง2กองอะ
โอ้โหพี่อุตส่าห์บอกว่า
นี่ ไม่ถ้าแบบมาทีเดียวเยอะมันก็ท้องไงมันรู้เดี๋ยวมันกินไม่หมดเอาแบ่งทีละกองเหมือนเราแบบแล้วอีกประมาณ2จาน พี่ผมว่าคนแถวนี้เขาแปลกๆไงไม่รู้นะ
ยังไงอ่ะ
ผมถือจานมานะผมเดินหาร้านอาหารกินเขามองผมเต็มเลยอะ
ก็แปลกนะมันไม่มีคนปกติถือด้านนี้หรอกใช่
เกลือไม่มีเลยเหรอ
ไม่น่าจะมี
เอ้ยแบบมองแต่ละคนแบบมองแบบไม่อยู่เลยนะเขามองว่าเฮ้ยมันถือจานอะไรมาวะหรือคิดว่ามาอุดหนุนหน่อย
น่าจะสองอย่างอะ
เป็นสองอย่างใช่ไหม ตอนสุดท้ายแล้ว
ช่วงหลังๆนี่เหมือนกินดึกๆบ่อยเลย
ก็ที่ไปที่มาที่กินดึกก็เพราะว่าอะไรพี่รู้ไหม
<laughs> เพราะอะไร
ก็นี่ไงเรากินดึกนอนดึกพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นดึกอีกก็ต้องมาหิวอีก
หนอ มันวนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ได้ มาครับผมผู้ชมคำสุดท้ายไข่นกกระจอกเทศ
ไม่ใช่
ไข่นกกระทาไข่นกกระทิง
ไม่ใช่ไข่ ไม่ใช่ไข่เป็ดเอาแย่แล้วเนี่ย
ไข่เป็ดใช่เหรอพี่
กินเถอะ ลีลามากเลยวันนี้
หมดยังเดี๋ยวคนดูหาว่าผมกินไม่หมดอีก เนาะ ที่โครงอันนี้คือแบบกระดูกแทบไม่มีเลย
เปื่อย
เนี่ยว่าแต่เรายังไม่กินน้ำเลยเนาะ
ยังใช่
ไม่มีน้ำสักขวดเลย
อย่าบอกว่ากินหมดนี่นะ เยี่ย
หมดละโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็กินหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาไปประมาณ12 นาทีนะฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่มีนาฬิกานี่เก่งเลยนะ
ก็สำหรับใครที่อยากจะตามผมมากินนะผมก็อยู่ที่ตลาดห้วยขวางกลางคืนนะอันนี้คือเปิดช่วงกลางคืนอย่างเดียวใช่ไหมพี่อ๋อเปิดตั้งแต่บ่าย 3ถึงตี 4อุ้ยก็ช่วงเวลาผมตื่นพอดี
โอเค
ก็อยู่ที่ประชาสงเคราะห์30นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วกินเสร็จแล้วอิ่มแล้วเพิ่งตื่นแล้วผมขอตัวกลับไปนอนต่อพี่
เหมาะแก่การ ชีวิตคือมีแค่นี้เลย
มีแค่นี้เพิ่งตื่นแล้วมากินแล้วก็ไปนอนต่อแค่นี้พอเลย
ตื่นนอนมากิน โอเค โอเค
ไปนอนให้มันย่อย
โอเค
โอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
ใจจัง
ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าจ่ายตังค์นะครับเท่าไหร่ครับพี่ เท่าไหร่นะฮะ
คำนี้มันเจ็บเลย
865ผมไม่น่าชมพี่น่ารักเลยอ่ะพี่เบิ้ลเนี่ยผมแบบไส้เยอะเลยอ่ะ815โอเคครับ
ไปนอนไปนอน
ไปนอนต่อดีกว่าไม่น่าตื่น
ไม่น่าตื่นเลยเสียตังค์เลยโอเคโอเคบ๊ายบายไปละ
โอนแล้วนะเดี๋ยวหาว่าผมไม่โอนนะคุณผู้ชมนะ นี่โอนเรียบร้อย
โอเค
โอเคเรียบร้อยครับพี่